สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงเปี่ยมรัก วันนี้หนูจะมาทำไข่ตุ๋นนะคะ
ค่ะไปเลยค่ะ ไข่ต้องทำอะไรก่อนคะ ไข่ต้องทำอะไรก่อนคะ ต้องล้างก่อน
ต้องล้างก่อน
ล้างให้สะอาดก่อน
เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วก็เอานั้นออกไป
เสร็จแล้วก็เอาไข่ใส่
ใส่ตะกร้าตรงนี้
ตรงนี้
อืม
เสร็จแล้วก็เอาอันนี้ออก
ให้ออกแล้วก็
เอาออกเสร็จแล้วก็
เอามาใส่ฝั่งนี้
เอาไข่
ไม่เอาไข่ไปใส่ถ้วย
เอาไข่ไปใส่ถ้วย
ถ้วยเมื่อกี้ เอาไปบนโต๊ะ
เอาไปบนโต๊ะต่อไปเอาไข่แตก อุ้ย
ไม่เป็นไร
แตกแล้ว
มาใส่ตรง
มันมีเหนียวเหนียวอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แตกแล้วอ่ะ
อืม
ไปล้างมือก่อนไหม
อ่ะ
ล้างมือก่อน แล้วก็เอาช้อน
ไม่ทำให้สองอันแตกก่อน
ทำให้สองอัน อุ้ยมันตกว่ะ ได้ไปล้างมือต่อ เห็นไหม เออ เสร็จแล้วก็
ต่อไปไข่ต่อไปฝน อันนี้
เอาไข่มาแตกอีก คน มันคนถึงสอง สองนาทีถึงสามนะคะ เราให้ไข่มันละลายก่อนนะ ดูก่อนว่ามันไหลหรือยัง
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดโอเคไม่ชอบช่วย คนคนคนแรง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  ต้องให้มันละลายก่อนนะคะ แล้วก็เดินดูก่อนอะไรไหม
ยังค่ะยังไม่ไล่
ยัง ต่อไปเอาไข่
ใส่ถ้วยเลยค่ะ
ไข่
เอามาใกล้ๆหน่อย
ไข่น้ำมาใส่ถ้วย ใส่สองครึ่งนะคะ
สองช้อนครึ่งค่ะ
สองช้อนครึ่งนะคะ สอง
อ่าอีกอีกครึ่งหนึ่งค่ะอีกครึ่งหนึ่ง
ได้หรือยังคะแม่ โอเคค่ะ ใส่ใส่
โอเคค่ะวางเลย วันวันทางนู้นเลยค่ะ
เอาทางนี้ เสร็จแล้วก็ยังไงแม่คะ
ค่ะต่อไปต่อไปค่ะต่อไปใช้ให้หมด ใช้หมดค่ะ
ต่อไปใส่เหมือนนะคะ โอ้ยมีมดเอามดออกมาก่อนนะคะ แล้วก็เอา สองช้อนครึ่งนะคะ
อืม ช้อนอืมช้อนหนึ่งให้มันเต็มเต็มเลย
โอเค ช้อนหนึ่ง
อีกช้อนหนึ่งให้เต็มเต็มเลย
ช้อนหนึ่งให้มันเต็มเต็มเลยช้อนหนึ่งอีกให้มันเต็มเต็มเลย
ค่ะ
แม่ทำไมอันนี้ไม่เยอะอันนี้เยอะอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาไข่มา
ไม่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  วันเลยค่ะวันเลยไม่ไม่ไม่เททิ้งอ่ะวางอย่างนี้เลย
ใส่ โอเคอ๋อ หนูรู้แล้วค่ะ
อีกถ้วยหนึ่ง
อีกหนึ่งอัน นะคะหนึ่งอันนะคะ ระวังนะคะเดี๋ยวมัน ถูกนะคะ โอ
ระวัง้นะคะ
ไป นี่มันพอดีแล้วค่ะ
พอดีใช่ไหมคะ
เออ
เปิดแก๊สเลยค่ะ
เปิดแก๊ส
เปิดเปิดจะเปิดถนนนะนู้น
เปิดทางนู้น
เปิดนะคะเปิดอย่างนี้หมุนหมุนมา อืมแล้วก็กดตรงนี้หนึ่งครั้ง
กดกดตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่กดนะค่ะ
อืมโอเคกดเลยค่ะ
แล้วก็ กดตรงนี้
กด
นี่ค่ะ ไข่ตุ๋นของหนูค่ะ ดมดมดูก่อนนะคะ
หอมไหมคะ
หอมค่ะขอบคุณค่ะ